วันนี้เราจะมาลุยแบบฝึกหัดกันต่อนะครับ มาในหน้าที่ 26 ครับ เปิดชีตตามได้เลยครับ มาลุยแบบฝึกหัดต่อกันในข้อที่ 13 ครับ ข้อที่ 13 ของเราเขาบอกว่า จงหาสมการเส้นตรงที่ลากผ่านจุดนี้ครับ แล้วตั้งฉากกับเส้นนี้ โอเคไหมครับ ดังนั้นครับ เริ่มต้นเรารู้จุดผ่าน แต่เรายังไม่รู้ความชัน เราก็หาความชันก่อนก็ได้ สมมติว่าครูหาความชันก่อน แล้วเดี๋ยวครูค่อยไปสร้างเส้นตรงข้างหลัง โอเคนะครับ เริ่มต้นดังนี้ครับ ดังนั้นครูบอกว่าเนื่องจากเขาบอกว่ามันตั้งฉากกับเส้นนี้ถูกไหม ครูก็เช็คก่อนว่า 5x บวก 3y ลบ 4 เท่ากับ 0 เนี่ย มันมีความชันเป็นเท่าไหร่ ก็จะได้เป็นลบ5ส่วน3 โอเคไหมครับ แต่เนื่องจากอะไร เนื่องจากเส้นที่ต้องการ เส้นที่เราต้องการครับ เส้นที่ต้องการ มันตั้งฉากครับ กับเส้นเนี้ยที่เราหาเมื่อกี้ก็คือ ขออภัยครับ เขียนผิด คือ 5x บวก 3y ลบ 4 เท่ากับ 0 มันจึงมีความชันเป็น เนื่องจาก 2 อันเนี้ยมันตั้งฉากกันถูกไหมครับ เนื่องจากเส้นที่เราต้องการ มันต้องตั้งฉากกับความชันของเส้นนี้ ในเมื่อเส้นนี้มีความชันเป็นลบ5ส่วน3 เส้นที่เราต้องการก็จะต้องมีความชันเป็น3ส่วน5นั่นเอง โอเคไหมครับ เมื่อเราได้แล้วว่าความชันของเส้นที่ต้องการเป็น3ส่วน5จุดผ่านก็รู้แล้ว โอเคไหมครับ ดังนั้นเราก็เข้าสูตรได้เลย จาก y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1ทีนี้ครับ ตรงกระจายตรงเนี้ยครูกลัวเราจะกระจายไม่ถูกต้องเนาะ ครั้งก่อนครูไม่ได้สอน การกระจายนะครับ สมมุติว่าครูไปเจอ y ลบ เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกานิดนึงครับ ไม่เกี่ยวกับข้อนี้เนาะ ข้อนี้เราก็แทนค่าแล้วกระจายให้เรียบร้อยเลย เป็นสมการอะไรก็ตอบออกมาได้ สมมุติว่าเราไปเจอ y บวก 3 เท่ากับลบ4ส่วน3คูณกับ x ลบ2ทำยังไงครับ ถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าความชันมันติดลบ ลบจะเอาไว้ที่เลข 4 ก็ได้ หรือลบจะเอามาไว้ที่เลข 3 ก็ได้ เอาไว้ตัวใดตัวหนึ่ง เนี่ย ตัวเนี้ย เดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะครับ ตัวเนี้ยมันสามารถใช้เป็นลบ4ส่วน3ได้ หรือใช้เป็น4ส่วนลบ3ก็ได้ เลือกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ เพื่อที่เป็นไงครับ เวลาเราย้ายไปคูณไง สมมุติว่าครูเอา4ลบไว้ข้างบน ครูก็ย้าย3มาคูณทางซ้ายมือ เอาลบ4คูณเข้าไป ครูก็จะได้เป็น 3y บวก 9 เท่ากับครับ ลบ 4x บวก 8 นั่นเอง อะไรประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ย้ายไปรวมกัน เราก็จะได้เป็น 4x บวก 3y ปึ๊บย้ายมาบวก 1 เท่ากับ 0 ประมาณนี้ครับ อันนี้คือลองกระจายให้ดูนะครับว่าควรกระจายยังไง ถ้ามันติดลบ ครั้งก่อนครูลืมอธิบายว่าถ้าความชันมันติดลบล่ะ เอาลบไปคูณฝั่งไหนซ้ายหรือขวา ได้หมดครับ จะเอาไปซ้ายก็ไปซ้ายไปขวาก็ไปขวา ห้ามแยกมันออกมาเป็นลบทั้ง2อันนะครับ13 เรียบร้อยนะครับ ไปถัดไปกันข้อ 14 ข้อ 14 ของเราครับ จงหาความขออภัยครับ อ่านผิดพลาด จงหาสมการเส้นตรงที่ลากผ่านจุดบอกจุดผ่านมาอีกแล้ว รู้จุดผ่านเลย และตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด ไม่บอกความชันมา แต่บอกว่ามันตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่าน2จุดนี้ ดังนั้นเริ่มต้นครับ ไอ้จุด1โอ้ ดังนั้นครับ ไอ้จุด12กับจุด65โอเคไหมครับ 2จุดเนี้ย เส้นตรงที่ผ่าน2จุดนี้มันมีความชันออกมาเป็น y ลบ y 1ก็2ลบ5ส่วนด้วย x ลบ x 1ก็1ลบ6ได้ความชันเป็นลบ3ส่วนลบ5ซึ่งเท่ากับ3ส่วน5นั่นเอง โอเคไหมครับ แต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราก็ได้ว่า เส้นตรงที่ต้องการ มันตั้งฉากครับ เหมือนเดิมอ้างเหตุผลนู่นอ้างเหตุผลนี่เพื่อให้ได้ความชันที่เราต้องการออกมา บางคนเห็นอะอย่างครูเข้าใจแหละครับ บางคนเห็นละ เส้นนี้มันเป็น3ส่วน5นะ เส้นใหม่ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นลบ5ส่วน3เนี่ย บางคนรู้เลย แต่เราจะเขียนวิธีทำยังไงล่ะ ก็นี่ไงครับ เรากำลังอธิบายอยู่ วิธีทำเขียนไม่ถูกก็อธิบายเป็นคำพูดง่ายๆ เนาะ เส้นตรงที่ต้องการอ่ะ มันตั้งฉากกับเส้นตรง ที่ผ่านจุด 12 และ 65เราก็คิดต่อจึงมีความชันเป็นจากที่เราลองคิดเมื่อกี้ครับ เนื่องจากเส้นตรงที่ผ่านจุด2จุดนี้มันมีความชันเป็น3ส่วน5เส้นที่ตั้งฉากกับเขาต้องคูณกับเขาได้ลบ1ก็กลับเลยครับ กลายเป็นลบ5ส่วน3ทำไมครับเนี่ย กลับเศษเป็นส่วนเนาะ เนี่ยกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็เปลี่ยนบวกเป็นลบแค่นั้นเอง โอเคนะครับ เช่นมันเป็นบวก3ส่วน5ก็เป็นลบ5ส่วน3แบบเนี้ย หรือถ้าเกิดเรามีลบ1ส่วน2ความชันที่คูณกันได้ลบ1ก็2ส่วน1หรือ2นั่นเอง อะไรประมาณนี้ครับ โอเค จากนั้นเมื่อเรารู้ความชันแล้ว จุดผ่านโจทย์ก็ให้มาถูกไหมครับเนี่ย จุดผ่านโจทย์ก็ให้มา เราก็จากสมการของเราเลย จาก y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1แทนค่าลงมาครับ ตึ๊ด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 จนได้สมการออกมาสมการหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ผ่านไปแล้ว 2 ข้อเป็นไงบ้างครับ อันนี้เป็นการประยุกต์เอาความชันจากที่มันตั้งฉากกับของเดิม โอเคเนาะ มันก็ต้องมีการกลับความชันนิดหน่อยก่อนนำมาใช้ได้ ถัดไปครับ 15 จงหาสมการเส้นตรงที่ลากผ่านจุดตัด มีการผ่านจุดตัดนะครับ ข้อ 15 เนาะ ผ่านจุดตัด อันนี้ก็ผ่านจุดตัดเนี่ย มันจะคล้ายๆกัน 2 ข้อนี้ โอเคไหมครับ แต่ 2 ข้อนี้ต่างกันตรงไหนครับ 2 ข้อนี้นะครับ ต่างกันตรงที่ว่า ตัวนี้ครับ ขนาน ตัวนี้ครับ ตั้งฉาก มันต่างกันแค่นี้เอง แต่วิธีทำจะคล้ายๆกัน แต่ตอนเอาความชันมาใช้มันจะแตกต่างกัน มาดูที่ข้อ 15 ก่อนครับ เริ่มต้นเนาะ เขาบอกว่า จงหาสมการเส้นตรงที่ลากผ่านจุดตัดของเส้นนี้กับเส้นนี้ เส้นที่มันลากผ่านนะครับ มันจะเป็นจุดตัดของ2เส้นนี้ โอเคไหมครับ แสดงว่าถ้าเรารู้จุดตัดของเส้นนี้กับเส้นนี้ เราก็จะรู้จุดบนเส้นตรงที่เราต้องการ และขนานกับเส้นตรงนี้ ดังนั้นความชันใช้ความชันของเส้นนี้ได้เลย เพราะว่ามันขนานกับเส้นนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นเริ่มต้นเราหาจุดตัดก่อนเนาะ ก็ตั้งมาเลยครับ x บวก y เท่ากับ 5 ให้มันเป็นสมการที่ 1 x ลบ y เท่ากับ 1 ให้มันเป็นสมการที่ 2 อยู่ดีๆครูทำอะไรของครูเนี่ย รู้ไหมครับ เพราะว่าแบบนี้ครับ เนื่องจากจุดตัดของ2สมการคืออะไร ก็คือจุดที่มันอยู่บนทั้ง2สมการนั่นเอง เนี่ย จุดที่มันอยู่บนสมการนี้ด้วย บนสมการนี้ด้วย ดังนั้นเราก็จับสมการนี้กับสมการนี้มาแก้สมการหาคำตอบ ตัวนั้นแหละครับ คือจุดที่อยู่บนทั้ง2สมการ หรือจุดที่เส้นของ2สมการมันตัดกันนั่นเอง เราก็เอามาหาเนาะ สมการ 1 2 มีอะไรครับ x เหมือน x มีบวก y กับลบ y ง่ายที่สุดจับ 1 มาบวกกับสมการที่ 2 เลย ก็จะได้ครับ x บวก x เป็น 2x โอเคไหมครับ y บวกลบ y หายไป 5 บวก 1 ได้ 6 เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ 3เราก็แทนค่ากลับครับ แทน x เท่ากับ 3 ในที่นี้ครับ มันมีอยู่ 2 สมการ 1 ก็ได้ 2 ก็ได้ แล้วแต่เราจะแทน ครูขอแทนไปในสมการที่ 1 เลย ก็จะได้ครับ กลายเป็น 3 บวก y เท่ากับ 5 ดังนั้น y เท่ากับ 2เราจะได้แล้วครับว่าจุดตัด คือ x ครับ x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็น 3 y เป็น 2 ดังนั้นคู่อันดับคือ 3 2 นั่นเอง เรียบร้อยครับ 3 2 คืออะไรครับ 3 2 ของเรามันคือจุดที่เส้นตรงมันผ่านนั่นเอง ได้จุดแรกออกมาแล้วครับ ต่อไปหาสิ่งต่อไป การสร้างเส้นตรงนะครับ มันจะต้องรู้ 2 ส่วนในการคือ รู้จุดที่อยู่บนเส้นตรง ซึ่งเราหาได้ออกมาแล้วจากตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องหาความชันอีก แต่เนื่องจากเขาบอกว่าความชันมันขนานกับเส้นนี้เราก็เช็คเส้นนี้ก่อนว่า 4x ลบ 5y บวก 6 เท่ากับ 0 เนี่ย มันมีความชันเป็นเท่าไหร่ ในที่นี้ก็คือ เท่าไหร่ครับ ลบ 4 ส่วนลบ 5 ซึ่งเท่ากับ 4 ส่วน 5 นั่นเอง อ้างเหตุผลหน่อยหนึ่งครับ อ้างเหตุผลนิดนึง ก่อนแทนค่าก่อนสรุปเนาะ เราก็อ้างไป เนื่องจากความชัน ของเส้นที่ต้องการ นั้นน่ะขนานกับเส้นนี้ครับที่เราลองหาความชันเมื่อกี้คือ 4x ลบ 5y บวก 6 เท่ากับ 0 มันจึงมีความชันเป็นเนื่องจากขนานกันความชันเราหาได้เป็น4ส่วน5ตัวนี้ก็ใช้4ส่วน5ได้เลยครับตัวนี้ก็เลยใช้4ส่วน5ได้เลย แล้วเราก็แทนลงไปในสมการของเรา จาก y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1แทนค่าครับปึ๊บเราก็จะได้สมการออกมา1ตัว เป็นอะไรก็ว่าไปเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เอง แต่ข้อนี้มันยากตรงไหนครับ ยากตรงที่ว่าจุดตัดของเส้นเนี้ยเราหาเป็นไหม ซึ่งเมื่อหาจุดตัดเนาะจุดตัดมันคืออะไร เอา2สมการมาแก้สมการปกติเนี่ยให้ได้ x กับ y ออกมา มันก็จะได้จุดตัดออกมา และจุดตัดมันคือจุดที่อยู่บนเส้นตรงที่เราต้องการตามโจทย์ เราก็เลยใช้ตัวเนี้ยแทนลงไปใน x 1กับ y 1จากนั้นครับความชันเขาบอกว่ามันขนานกับเส้นนี้ เราก็หาความชันของเส้นนี้ออกมา แล้วมันขนานกันเราก็เอาความชันมาใช้ได้เลย โอเคไหมครับ ทีนี้ให้เราทำให้เรียบร้อยและลงมือทำข้อ 6 ครับ ขออภัยครับ 16 ครับ แต่ 16 ข้างหน้าเหมือนกันเลย เห็นไหมครับ จงหาความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดตัด ก็เอา2เส้นนี้ มาแก้ตัวนี้ครับ มาแก้หาจุดตัดก่อน จากนั้นความชัน อันนี้มันใช้อันนี้ได้เลย แต่ข้อนี้เป็นไงครับ ตั้งฉากครับ หาความชันได้ อย่าลืมกลับค่าความชันเป็นความชันที่ตั้งฉากกันด้วย โอเคนะครับ 16 เป็นการบ้านนะครับ ต่อไปครับ 17 ข้อสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเราที่ครูนัดสอบนะครับ วันเสาร์อย่าลืมนะครับ เนี่ยสอบถึงข้อนี้เลย บอกเลยนะครับ 15 เนี่ย 15 กับ 16 มีออกข้อสอบ 1 ข้อด้วยครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ 15 กับ 16 มีออกข้อสอบ 1 ข้อด้วย อ่านมาดีๆนะครับ การพิสูจน์ตัวไหนอีก การเช็คว่าเส้นตรงขออภัยครับ การเช็คว่าจุด 3 จุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน การเช็คว่าจุด 3 จุดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะไรประมาณนี้เพราะมันเช็คได้หลายแบบ ไปดูมาดีๆนะครับ อย่างน้อยครูออก 1 อันแน่นอน เช็คว่าจุด 3 จุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน หรือเช็คว่าจุด 3 จุดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะไรลักษณะนี้ อ่ะ 17 ครับ กำหนด A B C เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยม ABC จงหาสมการเส้นตรงที่เป็นส่วนสูงของสามเหลี่ยมรูปนี้ อยากได้รูปเสมือนจริงหรือ รูปจำลองครับ เอาเป็นว่าปกติสามเหลี่ยมครูเขียนรูป ไม่ครูเขียนรูป จำลองเนาะเพื่อประกอบความเข้าใจ อันนี้ครูเอาเสมือนจริงไปสักข้อหนึ่งก็ได้อะสมมุติเราจะได้เห็นบ้างว่าเฮ้ยถ้าสามเหลี่ยมเสมือนจริงเลยมันเป็นไง แกน x แกน y ครับ จากนั้นทำไงต่อลองมาลงพิกัดกัน a เป็น x เป็นขออภัยนะครับ x เป็น -1 y เป็น 9 เนาะครูให้ช่องละ 2 2 4 6 8 9จุดนี้ครับ อันนี้คือ a -1 9 ต่อไปครับ b เป็น -2 2อันนี้คือจุด b ครับ -2 2 ต่อไปครับจุด c เป็น 5 6 2 4 5 2 4 6จุดนี้ครับ c เป็น 5 6อยากให้เห็นบ้างเนาะครูไม่ค่อยได้วาดสมจริงสำหรับสามเหลี่ยมเนี่ยจริงๆมันก็วาดได้ครับสามเหลี่ยมรูปนี้ค่อนข้างสวยงามด้วย เพราะเป็นสามเหลี่ยมแบบใหญ่ๆเนาะไม่ใช่สามเหลี่ยมเบี้ยวๆเล็กๆ เมื่อได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้ครับทำยังไงต่อ สิ่งที่โจทย์ต้องการครับ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์เขาบอกว่า 3 จุดเนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยม ABC จงหาสมการเส้นตรง ที่เป็นส่วนสูงของสามเหลี่ยมรูปนี้ ที่ลากจากจุด A ดังนั้นเหมือนว่าเขากำหนดจุด A เป็นจุดยอด สามเหลี่ยมครับแล้วก็ส่วนสูงก็คือเส้นนี้ถูกไหมครับ ส่วนสูงคืออะไร ส่วนสูงคือเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน โอเคไหมครับ ดังนั้นครูก็จะลากจากจุดยอด มาตั้งฉากกับฐานครับ ครูลากแล้วไม่ค่อยตรงนะครับมาตั้งฉากกับฐานดังนี้ ทำไงดี เราจะหาสมการเส้นตรงของเส้นสีส้มนี้ถูกไหมครับ รู้อะไรบ้าง เราจะต้องรู้2อย่างด้วยกันก็คือความชัน ความชันกับอะไรครับ กับ จุดผ่าน รู้จุดผ่านไหมครับ นี่ไงครับ เส้นตรงที่ผ่านจุด A เห็นไหมครับเนี่ย มันก็ต้องผ่านจุด A ออกมา ดังนั้นจุดผ่านใช้เป็นจุด A ได้เลย โอเคไหมครับจุดผ่านใช้จุดนี้ได้เลย ขาดอะไรครับ ขาดความชัน ความชันหายังไงดี เนื่องจากเป็นยังไงครับ เนี่ย เส้นนี้ กับเส้นนี้มันต้องตั้งฉากกันถูกไหมครับ เราก็หาความชันของ BC เราก็จะรู้ความชันของส่วนสูง โอเคไหมครับ จุดผ่านรู้แล้วความชันครับเราก็อ้างเหตุผลไปเลยครับ BC หา MBC ก่อนก็ได้ครับ ครูก็หา MBC ออกมา มันจะมีค่าเป็น -2 -6 ส่วนด้วย -2 -5 ได้เป็น -8 ส่วน -7 8 ส่วน 7 คิดแบบรวบรัดนะครับ แล้วเราก็อ้างเหตุผลไป เนื่องจาก ส่วนสูง ของสามเหลี่ยมเนี้ยที่เราต้องการเนี่ยเนาะ ตั้งฉากกับ ด้าน BC ตั้งฉากกับด้าน BC จึงมี ความชัน เป็นเท่าไหร่ครับ ทีนี้เรามาดูกัน เนื่องจากตัวเนี้ย BC หรือฐานของเรามันมีความชันเป็น8ส่วน7ดังนั้นตัวที่คูณกันได้ลบ1ครับ กับเศษเป็นส่วนเนาะ อันนี้เป็นบวกก็เป็นลบด้วย ก็เป็นลบกับเศษเป็นส่วนก็7ส่วน8นั่นเองโอเคครับ จึงใช้เป็นลบ7ส่วน8แล้วเราก็มาเข้าสูตรของเราเลย จาก y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1โอเคนะครับ แทนค่าจนได้สมการออกมาเป็นอันเรียบร้อยครับ จบเรื่องนี้พอดี เป็นไงครับ อันนี้คือ จุดที่เราต้องการ อันนี้คือ ความชันที่เราต้องการ โอเคนะครับ แทนค่าลงมาให้เรียบร้อย เราก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น ยากไหมครับข้อนี้ นิดหน่อยเนาะ ถ้าเราไม่เก็ต เราอ่านโจทย์แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะต้องทำยังไง แก้ไขยังไง หาอะไรยังไงเนี่ย มันจะยากตรงนั้นครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ย แบบครูวาดรูปให้ดู ครูไกด์ให้เราแบบเนี้ย มันก็จะไม่ยาก โอเคนะครับ ลองทบทวนดูนะครับ วันเสาร์นี้สอบอย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ